อยากอยากให้กินหลายคำก็ donate สิครับ เออ คำละยี่สิบบาท <laughs> กินน้ำโตคำยี่สิบบาท <laughs> เฮ้ยคำนึงไม่ได้จำกัดนี่ว่ามันมันกี่เม็ดนะใช่ไหม <laughs> เหลี่ยมเยอะจริงๆ เหลี่ยมเยอะเหลือเกิน โจรเจอโจรเออก็มาเด้อแค่พูดเล่นว่าเออถ้าอยากให้กินเยอะก็ก็ donate มาดิ คุณก็ลอกอะไรเนี่ย คุณก็ คุณก็ คุณก็ลอกคุณต้องการอะไรคุณพูดมา เฮ้ยหนึ่งพันบาทมันกี่คำอ่ะ คุณป่านอยู่แล้วนะ กล่องหนึ่งก็น่าจะกินได้ประมาณ สิบคำได้ คุณก็ลอกมันมีปัญหาอะไรกับหนูเนี่ยหนูไม่ได้อยากกินหน้าโตทุกวันนะคุณ คุณ ใจเย็นดิเฮ้ย อร่อยไม่ หนูไม่น่าพูดเลยวะหนูไม่น่าพูดเลยหนูไม่น่าไปท้าทายพวกคุณเลย จริงๆอ่ะคุณคุณปาบอกเป้าเป็นคนพูดเกริ่นไว้ หนูจะลงไลน์แล้วหนูจะปิดไลน์แล้วหนูไม่อยู่แล้วหนูไม่ทำไมคุณไอทำแบบนี้หนูจะลงไลน์หนูจะลงไลน์ ไม่ไม่อร่อยไม่ ไม่อยากกินนะตัวทุกวันหนูไม่หนูไม่อยู่แล้วลาก่อนทุกคนขอบคุณวันนี้ขอบคุณทุกคนมากหนูหนูไม่อยู่แล้วหนู ไม่อยากกินนะตัวทุกวัน
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし、やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆あ、あー。